งามไส้โรงพักเพื่อประชาชนดีเด่นโล่เพียบสภ.โคกขามผู้เสียหายถูกทำร้ายไปแจ้งความเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีหาตำรวจไม่เจอแม้แต่คนเดียวพันตำรวจเอกวิรุตม์บอกเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วไปเพราะตำรวจผู้น้อยส่วนใหญ่ไม่มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่แต่ละคนทำงานกันโดยไม่มีความเจริญก้าวหน้านี่ขนาดโรงพักในชุมชนใหญ่ยังเป็นแบบนี้ที่ตั้งอยู่จังหวัดห่างไกลจะขนาดไหนตำรวจผู้ใหญ่นักบริหารที่มีอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นระดับกองบังคับการหรือกองบัญชาการสร้างสำนักงานกันใหญ่โตโออาแต่หาคุณค่าต่อประชาชนไม่ได้
เที่ยงคืนเท่าไหร่นะ เที่ยงคืนห้าสิบ สภ.โคกขามสมุทรสาคร โรงพักเพื่อประชาชน มีใครอยู่เลย <laughs> งามไส้
ตายเลยต้องอะไรใช้ตาย
ชาวชาวบ้านเดือดร้อนมาแจ้งความ ไม่มีใครอยู่เลย <laughs> มีผู้กำกับสมชาย รางวัลดีเด่นเยอะแยะเลย เออเว้ย ไม่มีใครอยู่เลย ดูเลย ถูกง่ายโรงพักเขาอยู่นี่ถูกทำร้ายร่างกายมาแจ้งความ ตำรวจไม่มีเลย <laughs> โรงพักดีเด่น ไม่ต้องไปอันนู้นไม่ใช่ นี่เขาอยู่ที่นี่ โรงพักดีเด่นระดับประเทศ เที่ยงคืนห้าสิบนาที นี่นี่ตำรวจเข้าเวรเลยอ่ะ ตำรวจ นี่ใครเข้าเวรหรือวะเฮ้ย หาย ตำรวจสภ.โคกขามสมุทรสาคร รางวัลโรงพักดีเด่นระดับประเทศ เที่ยงคืนห้าสิบนาที เออ เอลองโทรดิ ออกมาแจ้งความไม่มีใครอยู่เลยเนี่ย เที่ยงคืนห้าสิบนาที นี่ครับ
เป็นอะไรไหม
โดนทำร้ายร่างกายมานะครับเด็กร้านน้ำท่อมหน้านิคมสมุทรสาครนะที่ขายน้ำท่อมหน้านิคมสมุทรสาคร มาทำร้ายร่างกายขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าหมู่บ้านสารลินเลยนะ
อะไร
สารลินธาราทำร้ายร่างกายกี่คน
มาประมาณห้าคน
มาประมาณห้าคนนะครับต่อยตีมีอาวุธไหม
เฮ้ยแค่ครับเขาบอกว่าจะเอาลูกปืนหรือจะเอาอะไร
อ๋อให้เลือกเอาลูกปืนหรืออะไรก็เลยสอยเลย
นี่ครับ
อ๋อ
เขาน่ะ
ร้านน้ำท่อมอะนะ
จำได้หมดเลย
จำได้หมดแล้วมันมีกล้องอยู่แล้ว
มีโอ้โห
อ่ะโอเค
หลายจุด
อันนี้พามาแจ้งความตอนแรกโทรมาแจ้งความบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย พวกนี้มันเด็กตำรวจ
ใช่
อ่า
เขาบอกว่าตำรวจนั่งอยู่เต็มเลยมึงไม่กลัวเลย
เหรอ
ผมก็ผมบอกว่ารถนี่ผมเพิ่งเอามาผมขี่ไม่เป็น
เหรอ มันบอกว่า
ตำรวจนั่งอยู่เต็มเลยไม่กลัวตำรวจ
เหรอที่ที่ร้านน้ำท่อมมันนะนะ
ใช่ครับ
ร้านน้ำท่อมมึงก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว เนี่ยพามาแจ้งความแม่งไม่มีใครช่วย เที่ยงคืนห้าสิบนาที สภ.โคกขาม <laughs> รางวัลโรงพักดีเด่นอันดับหนึ่งของประเทศ งามไส้แล้วมึง